กะเพรากะเพราเขียวหรือกะเพราแดง เอากะเพราแดงสองกรัม อ่าไม่ขาวไม่เอา พริกแดง เอาพริกแดงด้วย สิบบาทพริกแดงสิบบาท พริกแดงสิบบาทกระเทียม อ่ากระเทียมถุงหนึ่ง
ห้าสิบเจ็ดสิบบาทกันทั้งหมด เจ็ดสิบจ้ะนั่นทาง
เจ็ดสิบบาทคนละครึ่ง
เจ็ดสิบสี่ห้าทางนู้นเด้อ
อืม อ่าปลาแล้วเรียบร้อยนะครับ อืมสายดิดใช้คล่องกันเลยคนละครึ่ง